มาชมรถวัวอู่วันชัย โคตรสวยครับ ต้องบอกว่าสวยมาก นี่คือลูกครับ แม่ 10 ลูก 8 รวมกันเป็น 18 ล้อ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาทุกท่านนะฮะ มาชมรถวัวอู่วันชัย กับ Hino Victor ครับ 10 ล้อ 2 เพลา ลาย paint สีฟ้าสวยๆนะครับ กับกระบะบรรทุกวัวทรงยาวเลยฮะ นี่ กระบะเนี่ย ยาว8เมตร50ยังไม่รวมเปิดท้ายนะ อันนี้ ยาวมากครับผมทรงรถวัว ยาวดีจริงๆ ยาวสะใจมาก ด้านข้าง ด้านหน้า โคตรสวยครับ ต้องบอกว่าสวยมาก ลาย paint นี่นานๆเราจะเห็นสักทีนะ สำหรับ10 ล้อที่ต่อใหม่รถล่องกระบะคอก ที่ว่าเป็นลาย paint นะฮะ ซึ่ง ถ้ารถดินเนี่ย เราจะเห็นกันเป็นประจำเลยที่ว่าเป็นลาย paint แต่ว่าพวกล่องเนี่ยนานๆจะมีทีนะฮะ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาจะนิยมทำเป็นสีพื้นกันหมด แต่ว่าถ้าลายๆอย่างนี้นะ ผมว่าลายๆมันดูอมตะดี เป็น งานเป็นลายอย่างนี้นะ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็น Hino FM1A นะครับ Victor ตัวใหม่ล่าสุดเลย รถไต่ป้ายแดงครับผม รถวัวนะ รถวัวอู่ชัย ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะมีลูกด้วยนะ นี่คือลูกครับ 10 ล้อลากลูก2คาน แม่ 10 ลูก 8 รวมกันเป็น 18 ล้อ ซึ่งตัวลูกเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมารับอีกทีนึงนะฮะ ไม่นานมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาก็จะมารับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาเอาแม่ไปทำงานก่อนนะครับ มาดูตัวแม่กันนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนี่ฮะ งานเพ้นลายครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นโลโก้ FM2P ถึงแม้ว่าร่างกายจะเป็น 344 แต่หัวใจเนี่ยก็เป็น 380 ไอ้ยะจัดเลยครับ จะมีสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับ ซึ่งสีหลักเนี่ยมันก็จะเป็น สีน้ำเงินกับสีขาวนี่ไหม กระบะนี่เป็นสีขาวนะฮะ การจดทะเบียนก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเพลทปิดโชว์น่องงานอันเป็นเอกลักษณ์เอกสิทธิ์ของอู่วันชัย เบ้ามือจับประตูครับ เนี่ย อันนี้ก็ บังตอนะครับ บังตออันนี้ก็ต่อบังตอตรงแคป เนี่ย แล้วก็งานเลี่ยมชายซุ้มล้อนะฮะ เบ้าบันไดครับ เบ้าบันไดสแตนเลส บันได2ขั้นคันนี้ กันชนหน้าครับ ก็ตียื่นนะ ชุบโครเมียมฮะ อันนี้เป็นเหล็กชุบโครเมียมแล้วก็ยื่นนะ ทรงสวยมากครับ ยื่นออกหน้าแล้วก็ลงล่างนะ โอ้โห ทรงมาหมอบเลยครับ หมอบดีมากเลยนะทรง นี่ กาดบังไฟหน้าพร้อมเลย 4 คีบครับ4 คีบ4 คีบเนี่ยก็จะอยู่ในตระกูล 2P กับ 344 ถ้า 2P เนี่ย มันจะเป็นรุ่น 380 ถ้าเกิดว่า1A เนี่ยก็จะเป็นรุ่น 344 นะฮะ 2P ก็มันจะเป็นเครื่องรหัส P11C ถ้า 1A ก็จะเป็นเครื่อง A094 อย่างคันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง A09C ครับ แล้วก็ชนด้วยเกียร์ M009 นะตัวหน้า9เกียร์ครับ ซีกขวาซีกขวา งานเลี่ยมหมวกนะฮะ งานเลี่ยมหมวกลู่ลม จะเป็นสแตนเลสลายข้าวหลามตัด บันไดข้างครับผมประมาณนี้ ครอบดุมครับผมครอบดุมรูปเบนซ์เอกลักษณ์ จากทางอู่วันชัยของอู่วันชัยเลยนะทุกคันนะฮะที่ออกจากอู่นี้ส่วนใหญ่จะเป็น แบบนี้หมดเลยไม่งั้นก็เป็นแบบพวก บางคันที่ว่าเขาเอาเป็นของญี่ปุ่นเนาะก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นเลยแล้วแต่เจ้าของรถจะเลือกนะครับว่า ต้องการแบบไหนอะไรประมาณไหนนะฮะประมาณนั้น แต่ว่าปกติ ก็จะเป็นรูปเบนซ์นี่แหละครับ ที่ว่าเห็นส่วนใหญ่นะกระบะครับผมกระบะก็เป็นแผงข้างมีเนียมนะ มีเนียมเต็มใบนะง่ายๆเต็มใบเลย เสาข้างในก็เป็นเสาเหล็ก แล้วก็หุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ เนี่ยแผงข้างมีเนียม แล้วก็ครอบมีเนียมด้วย ซึ่งทรงรถวัวนะครับทรงกระบะเข็นวัวเนี่ย กระบะเขาก็ไม่สูงมากนะ ก็ประมาณนี้เลยครับ จะมีช่องที่ว่าเว้นด้านข้างไว้นะน่าจะเป็นช่องที่ว่า เหมือนว่าเว้นเข่าวัวนะครับซึ่งวัวจะยืนความสูงของวัวนะ จะถึงประมาณช่วงนั้นพอดีครับ ราวข้างก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นนะฮะ3 ชั้นครับผม แป๊บเหลี่ยมนะฮะสแตนเลสเหลี่ยมๆนะ3 ชั้นเลย ทรงเหมือนรถญี่ปุ่นเลยครับ เหมือนมาก ท่อสแตนเลสออกด้านข้างนะฮะ นี่ แล้วก็ อันนี้คือบังโคลนสแตนเลส ยึดกับ แป๊บเลสไว้ครับแน่นหนามาก แข็งแรงนะ นี่แล้วก็ล้อชุบนะฮะกระทะล้อชุบโครเมียม ครอบดุมลูกเบนซ์แล้วก็ครอบน็อตโครเมียมเหมือนกันฮะ เข้ากันมาก ช่วงล่างแหนบป้ายแดง สดดีจริงๆครับผม สดดีมาก รถป้ายแดงนี้อะไรๆก็สวยเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้คือส่วนที่ยื่นท้ายออกมานะ เนี่ยครับ เขาก็จะ ปูแผ่นเลสนะฮะ ข้างในเนี่ย ตรงพื้นนะ ก็จะเป็น พื้นเลสนะครับด้านข้างก็จะมีการเลี่ยมสแตนเลสไว้ ส่วนที่ยื่นออกมาด้านท้ายเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะมีเหล็ก ช่วยดึงรับน้ำหนักไว้ทีหนึ่งนะฮะ3 ตัวนะฮะเหล็ก ฝั่งละ3 ตัว2ข้าง6 ตัว เหล็กรางรองด้านล่างอีก3 ตัวนะครับ นี่คือส่วนที่รับน้ำหนัก ในส่วนที่มันยื่นออกมาด้านหลังอีกนะครับ นี่ ไฟท้ายก็ทรงนี้เลยครับ นี่อันนี้งานบ้านเรานะไฟท้าย ลำโพงลากลูกครับผม นี่ สวยๆเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นสแตนเลส อันนี้ก็เป็นเลสเหมือนกันแผ่นเลส น้ำหนักรถ 11.6 ตันนะฮะ นี่ น้ำหนักบรรทุก 13 ตัน 400 รวม 25 ตันนะฮะ สำหรับ 10 ล้อ นะ นี่ ซีกซ้ายครับผมสวยมาก รถวัวอูนชัยนี่เขาขึ้นชื่ออยู่นะ ตรงบริเวณข้างกระบะนะครับก็จะมีงานเพ้นสีเหมือนกัน นี่ แล้วก็มีการเลี่ยมสแตนเลสตอกลายนะครับ เนี่ย สีสวยดีจริงๆครับชอบสีมาก พลัง A09C 314แรงม้า แล้วก็ชนกับเกียร์ M009 อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ระบบการขับเคลื่อนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นรุ่น FM ใช่ไหม เท่ากับว่า มันก็ต้องขับเคลื่อน2เพลา นี่แหละฮะ รถวัวส่วนใหญ่นะครับเขาจะชอบเล่น2เพลากัน เพราะว่าบางทีเนี่ย พวกนี้คือเขาวิ่งไกลนะฮะบางทีก็วิ่งขึ้นเขาบ้างหรือว่าไปขึ้นวัวตามคอกอะไรเงี้ย มันก็สุ่มเสี่ยงต่อการฟรีนะครับ สุ่มเสี่ยงต่อการลื่นฟรีทีนี้เนี่ยก็เลยต้องเล่นกัน2เพลาเลยครับ เพลาเดียวบางทีมันก็ไปยากประมาณนั้นนะฮะ มันลุยได้แบบ มันมีข้อจำกัดของมันนะครับเพลาเดียวเนี่ยถามว่าหลังถนนดีไหมดีครับมันเบานะแต่ว่าเวลาลุยจริงๆอะมันลำบาก เหมือนกันแหละครับนะ ก็เลยเล่น2เพลาเฟืองเร็วดีกว่านะประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็มารอชมรถวัวคันอื่นๆในอู่อีกนะฮะ อย่างคันนี้ก็จะเป็นอีซูจิก้าแท้เลยครับ นี่ จิก้าแท้เลยรถวัว แม่12ลูก3คาน24ล้อครับ ของแท้มาแต่ญี่ปุ่นเลย รอชมกันฮะคลิปต่อไป เดี๋ยวเราพาทุกท่านมาชมกัน สนใจงานต่อกระบะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบคอกดำนี่เป็นพวกดำคอกเกษตรนะ รถวัวรถผักอะไรก็แต่ติดต่อได้ตามนี้เลยครับแล้วเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ